สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ iCrown ของเราค่ะจะมาเซอร์ไพรส์นะคะในส่วนของลูกค้าที่ใช้จริงนะคะกับ iCrown ว่าจะมีในส่วนของของรางวัลค่ะมามอบให้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวตามไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
Booty shaking all around, hands up in the air. Ladies scream for more. Tonight we just don't care. Seems like time stands still. Beats are pumping loud. Party till the morning, now the crowd is freaking out.
ปั๊บปั๊บปั๊บสวัสดี ค่ะ
Feel the fever coming out.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้าน
Up to you ค่ะ
Up to you นะคะกับ Fashion Island นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์กันนะคะถึงลูกค้าที่ใช้จริงค่ะ ว่า iCrown ของเราค่ะดีกว่าฟิล์มที่เคยใช้ยังไงบ้างเอ่ย
ก็ในการที่ติดของลูกค้าค่ะก็รู้สึกว่ามันติดง่ายขึ้น
ค่ะ
ค่ะลงง่ายกว่ายี่ห้ออื่นๆค่ะแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ ลื่นมากกว่า
ลื่นมากกว่าใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของแรงกระแทกอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะกันกระแทกได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ใช่
ขอ3คำเลยดีกว่าค่ะ ให้กับ iCrown ของเรานะคะ
ติดทนนานค่ะ
ติดทนนานค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะไม่ได้แค่จะมาสัมภาษณ์เฉยๆนะมีในส่วนของเซอร์ไพรส์ค่ะกับของรางวัลนะคะมามอบให้อีกด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่าค่ะว่าร้านต่อไปจะเป็นร้านไหนนะคะ
Bring it on, bring it on to the early morning.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ iCrown ของเราค่ะ ก็ได้มาอยู่กันที่นี่เลย M Shop นะคะสาขา Future Park รังสิตค่ะ มีในส่วนของเซอร์ไพรส์นะคะมามอบให้อีกด้วย ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าใครคือลูกค้าคนสำคัญเนี่ยที่จะได้ในส่วนของอั่งเปาจาก iCrown ค่ะ ตามมาเลย
VIP superstar. I see you on the floor. I wanna party too, but if I
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ด้านในร้านนะคะ M Shop ของเราแล้วค่ะ แอบเห็นด้วยด้านในค่ะ มีลูกค้าสองท่านนะ ไปดูกันดีกว่าว่าลูกค้าสองท่านนี้เนี่ยเขามาทำอะไรกันใน M Shop ค่ะตามมาเลย สวัสดีค่ะ ขอรบกวนเวลานิดนึงนะคะสองท่านนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
ติดฟิล์มค่ะ
ติดฟิล์มเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช้ของอะไรคะตอนนี้
ของ iCloud ค่ะ
ของ iCloud ดียังไงทำไมถึงเลือกใช้อะคะ
ก็เคยติดของยี่ห้ออื่นแล้วแล้วมาเปรียบเทียบกันน่ะมันดีกว่ากันเยอะอ่ะ
ค่ะ โอ้ยดีกว่าเยอะเลยใช่ไหมคะ
มันแบบว่ามันเนียนแล้วก็ไม่เป็นรอยไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อแล้วที่สำคัญเห็นเขาบอกมาว่าติดง่ายง่ายจริงป่ะคะ
ติดเองด้วยค่ะอันนี้
ติดเองด้วยโอ้โห
ใช่
ติดเองด้วยค่ะ
ติดเอง
ไม่ต้องมีฝีมือก็ติดได้หรือว่าคุณพี่มีฝีมืออยู่แล้ว
ใช่ ไม่มี
ไม่มี
ติดได้เลยเราวางแล้วก็กรีดเรียบร้อยคือถ้าเกิดเป็นอันอื่นเนี่ยมันจะเป็นรอยมันจะเป็นไอน้ำมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันแน่นอน
ค่ะ ไม่ อ๋อ ค่ะ
We are so in love, and as the beat goes on, DJ, please don't stop.
ค่ะโอเค ขอบพระคุณมากค่ะรบกวนเวลาแค่ นี้
As soon as
iCrown ของเราดียังไง เดี๋ยวต้องมาถามลูกค้าที่เขาใช้จริงนะคะท่านนี้เลย สวัสดีค่ะ ชื่อคุณพี่อะไรเอ่ย
ชื่อยมครับ
ชื่อพี่โยมนะคะท่านนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนจาก M Shop ค่ะ จะมาสอบถามนิดนึงถึงกระแสตอบรับนะคะกับ iCrown ว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ดีครับดีมากเลยเพราะว่าลูกค้าหันมาใช้คาวกันเยอะครับ
ดีมากเลยใช่ไหม ค่ะ หันมาใช้เยอะแล้วก็ยังไงเขาบอกว่าดียังไงบ้างคะ
ก็คือสามารถติดเองได้ที่บ้าน
ติดเองได้
ฟิล์มจะหนากว่าเก่าติดครั้งเดียวใช้ได้นานเลย
ใช้ได้นานเลยนะคะพูดเหมือนคุณพี่ท่านเมื่อกี้เลยลูกค้าที่เพิ่งมาติดมานะคะเดี๋ยวยังไงก็ขอ3คำค่ะ
ครับ ครับผม
ให้กับทาง iCrown ของเรานิดนึงนะคะ
ได้ดีที่สุด
ดีที่สุดนะคะ การันตีได้เลยจากลูกค้าที่ใช้จริงค่ะ ตอนนี้ก็มีในส่วนของเซอร์ไพรส์ด้าน นู้นเลยค่ะมาเซอร์ไพรส์กันด้วยนะคะ
To the early morning. We're touching our bodies, freak out and party.
รับง่ายๆแบบนี้เลย
Bring it on to the early morning. Won't stop dancing till we die, baby.